สวัสดีค่ะเด็กๆ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแล้วนะ คุณครูอัดคลิปมาเพราะว่า จะแนะนำคำปฏิบัติตัว ที่หนูจะเริ่มโรงเรียนพรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือวัน Tirsdag แล้วก็ 12. mai ไปโรงเรียน ก็ โรงเรียนจะเริ่ม จากเวลา 9 โมงเช้าถึงบ่ายโมง เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปก่อน 9 โมงเช้าไปแล้วเรายังจะไม่เข้าห้อง คุณครูที่โรงเรียนก็จะเป็นคนรับพวกหนูแล้วก็เข้าห้องเรียนนะคะ เขาบอกว่า วิธีการปฏิบัติตัวตอนที่หนูจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้เด้อ พรุ่งนี้คือ en meters avstand ute og inne แปลว่า ทั้งอยู่ข้างในห้องเรียน นอกห้องเรียน friminutt หรือว่าที่ไหนกับใครก็ช่าง หนูจะต้องมี ห่างกัน 1 เมตร มี avstand ห่างกัน 1 เมตร ห้ามยืนใกล้กัน ห้ามยืนชิดกัน โอเค 1 เมตรนะคะ กางแขนออก ถ้าหนูไม่รู้ว่า 1 เมตรเท่าไหร่ ให้กางแขนเราออกก็ 2 แขนจะดีที่สุด ก็จะประมาณนั้นนะ อันที่สองคือ ingen håndhilsing eller klemming แปลว่า ห้าม จับมือทักทาย shake hand กัน เป็นการทักทายไม่ได้ ห้าม klemming ห้ามกอด ห้าม สัมผัสเนื้อตัวกัน ถ้าหนูอยากจะสวัสดีคุณครูหรืออยากจะสวัสดีเพื่อนๆ ไหว้แบบคนไทยก็ได้ เพราะว่าคุณครูเขารู้อยู่แล้วว่าเราใช้การไหว้เป็นการทักทายแบบคนไทย มีหลายประเทศใช้การไหว้เป็นการทักทายอยู่ ในช่วงโควิด-19 นี่เหมือนกัน ใช้ได้นะคะ Pass på god håndhygiene Håndhygiene ก็คือสุขภาพอนามัยเกี่ยวกับมือ ดูแลความสะอาดมือ ดูแลมือให้สะอาดอยู่เสมอ มีคำว่า hyppig håndvask pluss antibac ก็คืออันนี้ หมายถึงว่า สุข อนามัยเกี่ยวกับมือคือ håndhygiene ก็คือต้องล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ใช้ antibac ก็คือเป็น น้ำยาแอลกอฮอล์ที่ ใส่มือแล้วก็รอให้แห้งสักพักแล้วก็ฆ่าเชื้อได้ มีที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็พวกหนูก็จะไปโรงเรียนตั้งแต่ 9 โมงถึง บ่ายโมง ยังไงก็ขอให้มีความสุขที่โรงเรียนนะคะ ไม่ต้องกลัว แต่ว่าแค่ ระมัดระวังเพิ่มขึ้นเพื่อป้องกันตัวเองและป้องกันคนอื่นไม่ให้ติดเชื้อโควิด และก็ไม่ให้ เกิดการแพร่กระจายเชื้อไวรัสโควิดนะคะ โชคดีจ้า